เอาจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบว่าดูดเวลาแล้วก็เล่นเพลินมาก คือถ้าเผลอเล่นเมื่อไหร่เนี่ย มัน มันเหมือนหยุดไม่ได้อะ มันต้องต่อเนื่องอะไรทำนองนั้นนะนะ ก็ด้วยความที่มันเป็นอย่างนั้นสำหรับเราคือสำหรับคนอื่นไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าสำหรับเรานี่คือแบบ พอได้เริ่มแล้วมันก็เพลินมากเลยก็เลยอ่าจากเดิมเนี่ยที่เราจะมี อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ อ่าสร้างโซนนี้ไปนะ ก็จะเห็นว่าเรามีเพิ่มเติม แอบให้ดูนิดนึง มีเพิ่มเติมตรงนี้ไปแล้วก็อ่า ตรงด้านข้างตรงนี้นะตอนแรกก็จะเป็นแบบ กึ่งกึ่งโล่งแล้วก็มี โรงงานแปรรูปใช่ไหมตอนนี้เราก็อาจัดสรรให้มันเป็นฟาร์มให้มันเป็นสัดส่วนอะไรที่แบบว่า ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพาทัวร์สิ่งที่เราสร้างไว้แต่แบบว่าไม่ได้อัดไว้นะคือแบบมันเล่นเพลินจริงๆก็เลย มาบรรยายให้ฟัง มาพาทัวร์นะในคลิปนี้โอเคก็ จากตรงนี้ที่มันเป็นแบบกึ่งกึ่งโล่งแล้วก็มี อ่าโรงงานแปรรูปผักตรงนี้นะเราก็ได้ทำการซื้อที่ดินเพิ่มแล้วก็ วางแปลงผักไว้สี่แปลงน้อยๆแต่ก็ อ่าจะเรียกว่าไงดีอะมีมีความหลากหลาย ก็คือแต่ละแต่ละแปลงเนี่ยเราจะไม่ซ้ำกันเลยนะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นอ่าหญ้าใช่ไหมอันนี้เป็นข้าวสาลี อันนี้ก็ผักกาดหอม เมล็ดกาแฟ แครอท อ่ากะหล่ำปี ถั่วเหลือง แล้วก็อ้อย ก็คือแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะเราจำไม่ได้นะตอนตอนสร้างอ่ะก็คือจำไม่ได้ว่า อ่าสัตว์ สัตว์ในสวนสัตว์เราเนี่ย กินอะไรกันเยอะบ้างแล้วก็ อ่านอกจากสัตว์ในสวนสัตว์ของเราเนี่ยไอ้ผู้พืชพวกเนี้ยก็คือสามารถที่จะแบบ แปรรูปมามาเป็นอ่าส่วนประกอบส่วนหนึ่งของพวกอาหาร หรือของที่เราขายในสวนสัตว์ได้ด้วยนะ มันค่อนข้างแบบ ดูดิเราเราจะไปรู้ไหมเนี่ยว่าอะไรผลิตเป็นฟรุตโตสอะไรเงี้ยคือ เออก็ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยอ่าปลูกแบบ กระจายกระจายประกันไปอะนะเพื่อความทั่วถึงแล้วก็อ่าเราก็จะตั้งค่าเก็บไว้เป็นบางส่วนนะแบบ ให้ใช้หมุนเวียนกันในสวนสัตว์ของเราแล้วก็จะอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะให้ อ่าระบบเนี่ยมันทำการขายไปนะ นี่แล้วก็อันนี้ก็ อ่าเป็นฟาร์มเป็นโรงนาที่แบบเป็นที่พักของพนักงานที่เป็นคนปลูกผักปลูกหญ้านะ แล้วก็พอพอซื้อที่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีการตกแต่งนิดหน่อย เราก็เลยเอากังหันลมเนี่ยมาแล้วก็เป็นแบบ ทุ่งดอกไม้เล็กๆแล้วก็จะมี อ่าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสักหน่อยให้แบบว่าพนักงานอย่างเงี้ยพอเดินเข้ามาใช่ไหมก็เขาก็จะแบบ มามาที่ อ่ารถไฟฟ้าใต้ดินตรงนี้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะ จากที่แบบว่าลองลองปล่อยไหลไปแล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่อะ อ่าผู้เข้าชมเนี่ยเขาจะไม่มาไม่ค่อยมาโซนนี้เท่าไหร่นะ ก็จะเป็นพนักงานจริงๆที่ใช้ แต่ว่าเราก็อ่าจะมีถังขยะกันไว้นะแล้วก็จะมีไว้ที่นั่งสำหรับแบบบางคนเดินหลงเข้ามาอะไรเงี้ยหรือแบบจากที่เขาเดินซื้อลูกโป่งอะไรเงี้ยเดินเดินมาแล้วแบบอยากจะมาออกทางนี้ อ่าแล้วเราก็ด้วยด้วยความที่แบบว่า เราไอไอพวกเนี้ยมันจะ ต้องต้องกดดู status ใช่ไหมกดดูเพื่อตั้งค่านู่นนี่นั่นอ่ะเราก็เลยอ่าซื้อที่ดินข้างบนเพิ่มเติมขึ้นไปอีกเพื่อวางโรง แปรรูปผักแล้วก็โรงนาแล้วก็มีการตกแต่งเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เราปลดล็อกมานะ แล้วก็ได้ตกแต่งอ่าเป็นเขานี่เขาเรียกอะไรเนี่ยงูเป่าลม อันนี้มันเป็นโซนงูเนาะก็ พยายามหาของตกแต่งที่มันแบบดูงูงูนิดนึงอ่ะมาเพิ่มเติมแล้ว อ่าแล้วก็จะมี ร้านไอศครีมนะ ซึ่ง <laughs> อันนี้จะไม่ค่อยเข้ากับธีมทะเลทรายเท่าไหร่แต่แบบว่า มันมันขายไอติมไงจะให้มาแบบตกแต่งแห้งแล้งอะไรเงี้ยมันก็ ยังไงอยู่ก็เลยอ่ะอ่ะ ตกแต่งเป็นธีมแบบ หิมะ ธีมน้ำแข็งอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพนกวินที่เป็นถังขยะแล้วก็เป็นแบบเก้าอี้นั่งน้ำแข็งอย่างงี้นะ ก็ เลยขึ้นมาอีกก็ซื้อซื้อที่อีกที่หนึ่ง ซื้อยาวเลยนะสามที่ติดกัน ทยอยซื้อจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะ เราก็จะมีอ่าสัตว์ตัวใหม่เป็นน้องเมียแคทนะ เป็น เป็นตัวเมียทั้งคู่ตอนนี้ก็คือยัง เอ่อ ไม่สามารถที่จะแบบว่าให้มันเพาะพันธุ์กันได้นะ น้องก็จะแบบอยู่แบบเป็นสาวๆสองตัวในกรงอะไรอย่างนี้ อ่ะ พอมาถึงแบบธีมทะเลทรายแล้วก็มีการแบบปลดล็อกธีมพีระมิดนู่นนี่นั่นนะเข้ากับทะเลทรายดีก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อเป็นการแบบตกแต่งเนาะ เพราะว่าพอเราไม่ตกแต่งเนี่ย อ่า คุณลูกค้าของเราเนี่ยเขาก็จะบ่นกันว่า เอ้ย ที่เนี่ยมันไม่สวยเลย ฉันอยากจะออกไป แล้วก็จะมีตัวนี่เป็นร้านค้าขายหมวก ซึ่งตอนแรกอะเอามาตั้งไว้เพราะมันเป็นร้านของฝาก ก็จะสังเกตเห็นว่าในสวนสัตว์ของเราเนี่ย ขอร้านของฝากเนี่ยคือจะเข้าแถวกันยาวมาก แต่ว่าไอ้ร้านขายหมวกเนี่ยมันขายยากนะ คือไม่รู้แบบว่ามัน มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลูกค้าเดินยังมาไม่ถึงกันโซนนี้หรือเปล่านะ อันนี้เป็นคนขายนะ ก็คือไม่รู้ลูกค้าเดินยังไม่ถึงโซนนี้หรือเปล่า มันก็เลยยังไม่มีคนซื้อเลย คืออันนี้ตั้งมาหลายวันแล้วนะ หลายวันในเกม อ่า ถัดมาเราจะมาโซนนี้กันบ้างนะ คือตอนแรกตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรใช่ไหม เราตกแต่งแค่ถึงตรงนี้เนาะ อ่า จากนั้นเราก็ได้ทำการวางเล้าไก่ไว้ จากนั้นเราก็ไปหาไก่มา ก็เลยวาง อ่า กรง กรงไก่ไว้ใกล้ๆกันเลยนะ จริงๆ เอ่อ พนักงานในเล้าไก่เนี่ยเขาไม่ต้องเดินไปที่กรงไก่ก็ได้นะ ก็คือเขาสามารถ เอ้ย เรา เราคนเล่นเนี่ยก็คือจะต้องแบบ transfer ไก่เนี่ยเข้าไปในเล้าไก่เองนะ อ่า transfer แบบทีละตัวอย่างเงี้ย อย่างถ้าเกิดว่า เอ่อ มันเป็นไก่แก่แล้วอ่ะ มันก็จะไม่ผลิตไข่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาออก แล้วก็อาใส่แบบไก่เด็กๆ ไก่แบบขบเพาะ ต้องเป็นไก่ตัวเมียด้วยนะ ไก่ตัวผู้แบบไม่ได้อะ มันไม่ออกไข่ เออ ก็เข้าไป เข้าไปในเล้าไก่เพิ่ม ก็ค่อนข้างยากนะ สเต็ปการเก็บไข่เนี่ย เพราะว่าดูดิ มีแต่ไก่ตัวผู้เนี่ย อยู่ข้างนอกเล้าเนี่ย แล้วคือเราจะแบบว่าเอา เอาไก่ตัวเมียเข้าไปทั้งหมดเลย มันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะไม่มีแบบลูกหลานไก่แบบ เจเนเรชัน ต่อไปอ่ะ เพื่อมาทำไข่อะไรเงี้ย เออ เราก็ต้องแบบเอา เอาไก่ตัวเมียส่วนหนึ่งมาผลิตไข่ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือต้องแบบดำรงเผ่าพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป ในส่วนของกรงไก่เนี่ยมันจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ค่า ค่าสัตว์ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่าการดูสัตว์ของ มัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ status ของลูกค้าเราอะมันจะมี status หนึ่งที่เป็นแบบว่าค่าเข้าชมสัตว์ว่าเขาพอใจมากแค่ไหนใช่ไหม ไอ้ไก่อะมันจะไม่ค่อย มันแทบ มันน่าจะไม่ ไม่ได้แบบมีผลกับ status ตรงนั้นเลยอะ คือลูกค้าก็มาดูนะ แต่แบบ เรตติ้งศูนย์อะไรอย่างเงี้ย คือแบบค่าความพึงพอใจไม่ขึ้นก็คือเหมือนแบบว่า อืม ก็มี มีให้ดูก็ดูแต่ เหมือนเป็นอะไรที่แบบ เออ ก็ ก็งั้นๆน่ะ ดีกว่าไม่มีอะไรดู แต่ถามว่าอยากดูไหมก็ไม่ อะไรทำนองนั้น พอเรามาซื้อตรงนี้ไงใช่ไหม คือตอนแรกเราก็ซื้อแค่นี้นะ แล้วแบบกรงมันก็เล็กกระจิตริดมาก รู้สึกว่า อ่า น้องไก่น่าจะอึดอัด <laughs> แล้วเราก็อึดอัดทางตกแต่งด้วยนะ <laughs> ก็เลยขยายเพิ่ม พอขยายเพิ่มปุ๊บมันก็มีคนมาเดินใช่ไหม มีคนมาเดินตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ตกแต่งอะไร มันก็กลายเป็นว่าคนก็บ่นอีกว่า เฮ้ย ตกแต่งไม่สวยเลยนี่ เราก็เลยได้ทำการตกแต่งเพิ่มไปเลยนะ ก็จะมี อ่า พื้นใหม่ที่เราปลดล็อกมา แล้วก็ อ่า น้ำตก ซุ้ม นู่นนี่นั่น แล้วก็อันนี้เป็นที่นั่งงูนะ นั่งได้คนเดียว <laughs> ก็ เป็น เอ่อ การตกแต่งใหม่นะ ก็เอามาใส่แบบ จะได้ไม่แบบซ้ำซากไง ไม่งั้นเราก็จะเป็นธีมแบบ ป่าดงพงไพร อย่างเดียว แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของเดิมๆอะเนาะ พอเราหยิบมาแต่งมันก็แต่งเองยังเบื่อเองเลยอะ อ่า แล้วก็ อาจจะมีการเพิ่มศูนย์รีไซเคิลนะ มาตรงนี้อีกที่หนึ่ง จริงๆแล้วเรามี เรามีศูนย์รีไซเคิลตรงนี้นะ แต่ว่าเนี่ยพอดูแล้วก็คือมันทำ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ process งานนะ มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เลยคิดว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นแบบงานล้นหรือเปล่า งานตึงมืออะไรเงี้ย ก็เลย มีอีกศูนย์หนึ่งเพื่อให้แบบว่าช่วยกันทำงาน แล้วก็จะมีการปลดล็อกใหม่ก็คือเรามีแหล่งน้ำได้แล้วอะ แต่อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันช่วยเรื่องของแบบว่าความสวยงามหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เราเอาอันนี้มาแปะก็คือตกแต่งไอ้พวกเนี้ยก็คือมันได้ มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วอะ เออเนี่ย มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้ว แล้วเราก็มา มาจิ้มไอ้ตรงนี้เพิ่ม เพราะว่าแบบเพิ่งปลดล็อกมาใหม่อะไรเงี้ย อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงก็ ก็สวยดีนะใช้ได้ แต่แบบของตกแต่งอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ของตกแต่ง อ่ะน้ำ เนี่ย อย่างบัวอย่างเงี้ย มัน มันใหญ่ไปเห็นปะ คือมันจะต้องเป็นแอ่งน้ำที่ใหญ่กว่าเนี้ย เออ มันถึงจะใช้ได้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่นะ เป็นเครื่อง อ่า เป็นศูนย์การแบบจำกัดควบคุมประชากร ยัง ยังใช้ไม่เป็นนะ แต่เท่าที่อ่านดูก็คือแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอ พอมันมีสัตว์แก่ ใน ในกรงที่เราแบบว่าปักเอาไว้อะนะ เขาก็จะบริจาคให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งก็จะได้ค่าคุณธรรมความดีด้วย แต่ว่ายังไม่แน่ใจนะว่ามัน มันต้องเสียค่าบริจาคเหมือนเรากดเองหรือเปล่า ยังถ้าเรากดเองเนี่ยเป็นบริจาคอย่างนี้ใช่ปะ เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการแบบดำเนินการ ยี่สิบห้า เหรียญอย่างเงี้ย เออ คือไม่รู้ว่ามันเสียหรือเปล่า ยังไม่เคยใช้ เพราะปกติอะจะมาใช้อันนี้ก็คือปล่อยสัตว์เข้าป่า เพราะว่ามันไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าเราต้องมานั่งแบบ manage เองอะไรเงี้ย เออ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นการพาชมทัวร์อะไรที่แบบว่าเรามีเพิ่มเติมไปนะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ละกัน สวัสดี ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันมากจ้า